ปัจจุบันนี้เครื่องมือที่เราจะใช้เพื่อทำการตรวจสุขภาพทางการเงินเนี่ยมีเครื่องมือที่อยู่ในระบบดิจิตอลนะครับในแอป AIA One ก็ดูทันสมัยแล้วก็ดูน่าตื่นตาตื่นใจนะครับแต่ว่าการที่เราใช้แบบฟอร์มที่เป็นแบบดั้งเดิมบางทีมันก็อาจจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายการใช้แบบฟอร์มที่เป็นแบบฟอร์มของ FA นะครับที่เป็นเอกสารหน้าเดียวแล้วก็มีทุกข้ออยู่ในนั้นเลย อันนั้นครับเป็นแบบฟอร์มของ FA ปัจจุบันในแบบดั้งเดิมนะครับก็จะแยกนะครับในแผ่นพับเนี่ยก็จะแยกเมื่อกางแผ่นพับออกมาหน้าแรกก็จะเป็นในเรื่องของการคุ้มครองรายได้หน้าที่2ก็เป็นเรื่อง สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลโรคร้ายแรงแล้วก็อุบัติเหตุหน้าที่3ก็จะเป็นในเรื่องของการวางแผนการเกษียณแล้วก็หน้าที่4จะเป็นในเรื่องของการวางแผนการศึกษาบุตรถ้าเป็นแบบดั้งเดิมเลยเนี่ยก็จะแยกส่วนกันบางครั้งการเข้าพบลูกค้าเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะมีเรื่องที่จะสนทนากันเอาทีละเรื่องก็จะทำให้เป็นการแยกประเด็นกันได้อย่างชัดเจนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการใช้เครื่องมือนี้นะครับคือการตรวจสุขภาพทางการเงินเนี่ยควรจะต่อเนื่องมาจากการพูดคุยในเรื่องของสามเหลี่ยมการเงินมาก่อนในคลิปตอนนี้เนี่ยผมจะเอาวิดีโอในอดีตที่ผมเคยทำไว้เมื่อประมาณน่าจะสักประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับให้ลองศึกษากันครับแล้วเรามาดูแล้วก็ไปประยุกต์ใช้กับแบบฟอร์มที่เป็น FHC ในปัจจุบันหรือถ้าดูแล้วจะทดลองเอาแบบฟอร์มที่เป็นแบบดั้งเดิมมาเริ่มต้นในการ ทดลองใช้ดูก่อนก็ได้นะครับเราสามารถที่จะทดลองได้ในหลายๆแบบฟอร์มนะครับลองติดตามดูนะครับ
แบบฟอร์มการตรวจสุขภาพทางการเงินมาดูเรื่องแรกครับ เรื่อง Income Protection Planning ครับการปกป้องคุ้มครองรายได้ของครอบครัวก็เริ่มจากการที่ต้องมาดูว่าครอบครัวนะครับของเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายต่อปีเท่าไหร่ ต่อเดือนเท่าไหร่ต่อปีเท่าไหร่อย่างครอบครัวนี้นะครับหัวหน้าครอบครัวอายุของเขาอยู่ที่35ปีแล้วก็ทำงานคนเดียวส่วนภรรยาเนี่ยเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกนะครับเลี้ยงลูกคนเดียวนะครับตอนนี้ก็อยู่กับบ้านแล้วก็มีค้าขายบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับทางออนไลน์เพราะว่าตอนนี้รายได้หลักก็มาจากสามีคนเดียวนะครับดูแลในส่วนของค่าใช้จ่ายของครอบครัวต่อปีเนี่ย1 ล้านบาทตรงนี้เป็นเคสกรณีศึกษาเป็นเคสจริงเป็นลูกค้าของผมเลยนะครับแต่ไม่เอ่ยชื่อนะครับ ลูกค้าท่านนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่าย1 ล้านต่อปีแล้วก็ต้องการให้คุ้มครองไปสัก10 ปีหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าตอนนี้ลูกของเขาเนี่ยนะฮะอายุอยู่ที่8 ขวบ กว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยนะฮะก็อีกประมาณ10 ปี 10 ปีลูกของเขาก็จะอายุ18ก็เข้ามหาลัยปี 1ก็ต้องใช้เงินมากเลย ทีนี้ ก็ได้ถามไปว่า ถ้าจะวางแผนปกป้องคุ้มครองรายได้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยถ้าตามหลักทฤษฎีของการวางแผนการเงินควรจะใส่ตัวเลขไว้ขั้นต่ำคือ5 ปี ลูกค้าบอกว่าลองยกตัวอย่างไปสัก10 ปีก็แล้วกันขอสัก10 ปีเพราะตอนนี้ลูกก็ยังเล็กอยู่8 ขวบนะครับใส่ไป10 ปีหมายความว่า ค่าใช้จ่ายของครอบครัวเนี่ย1ล้านบาท จากนี้ไปอีก10ปีถ้าเขายังต้องจ่ายอยู่ปีละ1ล้านเนี่ย10ปีก็เป็นเงิน10ล้าน10ล้านตรงนี้คือแน่นอนครับมันคือความสามารถของลูกค้าท่านนี้ที่จะต้องหารายได้มาเพื่อค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้ได้10ล้านจากนี้ไป10ปีถ้าเราดูไม่เคยเอาตัวเลขมารวมกันเราก็จะมองไม่เห็นตัวเลข10ล้านตรงนี้ พอรวมกันก็จะเห็น10ล้านนี่คือที่มาว่าทำไมลูกค้าควรจะมีการปกป้องคุ้มครอง ที่วงเงินที่10ล้านนะครับ ค่าใช้จ่าย1ล้านต่อปี10ปี10ล้านนะครับ หนี้สินที่อาจเป็นภาระของครอบครัวครับผ่อนรถอยู่นะครับผ่อนบ้านอยู่บ้านตอนนี้มีสินเชื่อค้างอยู่ที่3ล้านรถ1ล้าน มีภาระหนี้สินอื่นๆอีก 200,000 นะครับพวกบัตรเครดิต สินเชื่อต่างๆอื่นๆรวมกันแล้วอีก 200,000 นะครับรวมทั้งหมด4ล้าน2ในหมวดหนี้สิน นะฮะเมื่อเอาค่าใช้จ่าย10ปี10ล้านมาบวกกับภาระหนี้สินอีก4ล้าน2รวมกันตัวเลขก็จะได้14ล้าน2 14ล้าน2นี่คือ อะไรครับคือภาระที่หัวหน้าครอบครัวจะต้องแบกรับภาระนี้ไว้นะครับ แบกรับภาระนี้ไว้ในฐานะผู้นำของครอบครัว มาดูสิ่งที่เตรียมไว้แล้วก็คือเงินออมครับมีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินในครอบครัวอยู่ที่ 500,000 บาทนะครับ 500,000 บาทแล้วก็มีประกันที่ครอบคลุมอยู่ที่5ล้านบาท5ล้านมาจากไหนครับก็มาจากประกันสินเชื่อนะครับสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถ2อันนี้ก็4ล้านแล้วนะครับแล้วก็มีประกันชีวิตที่ทำไว้กับบริษัทประกันอีก1ล้านบาท นะครับก็รวมเป็น5ล้าน5ล้านรวมกับเงินสดที่มีสำรองไว้อีก500,000ก็รวมเป็น5ล้าน5แสน5ล้าน5แสนเนี่ยนะฮะหากเกิดเหตุอะไรกับหัวหน้าครอบครัวทำให้ต้องจากครอบครัวไปเสียชีวิตไปนะครับ ตัวเลขจริงๆคือ14ล้าน2ดังนั้นเตรียมไว้แล้วนะครับที่5ล้าน5ก็เท่ากับขาดอยู่8ล้าน7ดังนั้นครอบครัวนี้นะครับหัวหน้าครอบครัวท่านก็จะต้อง เตรียมวางแผนที่จะทำหลักประกันคุ้มครองรายได้คุ้มครองความสามารถของหัวหน้าครอบครัวไว้ที่8ล้าน7นี่คือข้อที่1ครับการปกป้องคุ้มครองรายได้ของหัวหน้าครอบครัว เราก็อาจจะสามารถที่จะวางแผนเรื่องนี้ก่อนยังไม่ต้องไปในเรื่องที่2ก็ได้นะครับทีนี้ผมสาธิตให้ดูว่าถ้าไปเรื่องที่2 3 4ไปจนครบเลยครอบครัวนี้เนี่ยไม่ได้ทำการสัมภาษณ์พูดคุยครั้งเดียวแล้วจบทุกเรื่องนะครับเป็นการพูดคุยทยอย สัมภาษณ์เก็บข้อมูลจากเป้าหมายของลูกค้าไปทีละเรื่องทีละเรื่องจนกระทั่งครบ6เรื่องนะครับมาดูเรื่องต่อมาครับ เรื่องที่2 3 4ผมมาวางไว้ในสไลด์หน้านี้หน้าเดียวนะครับก็คือการวางแผนคุ้มครองสุขภาพโรคร้ายแรงและอุบัติเหตุครับ Accident and Health Planning นะครับ เรื่องแรกคือเรื่องค่ารักษาในโรงพยาบาลครับ ลูกค้าเลือกโรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะค่าห้องในโรงพยาบาลค่าอาหารนะครับอยู่ที่วันละ 8,000 ตอนนี้ในกรมธรรม์มีอยู่แล้ว 3,000 ก็ยังขาดอีก 5,000 นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมเพิ่มหรือเรียกได้ว่าเป็นรูรั่วทางการเงินที่จะต้องอุด รูรั่วนี้ไว้นะครับส่วนในนี้ก็ส่วนข้อที่1หลักประกันรายได้ของครอบครัวเนี่ย นี่คือรูรั่วทางการเงิน8.7 ล้านที่จะต้องวางแผนเป็นทุนประกันคุ้มครองชีวิตของหัวหน้าครอบครัวเอาไว้นะครับนี่คือรูรั่วรูใหญ่เลยนะครับหากเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครอบครัวเดือดร้อนแน่ๆนะครับ รูรั่วต่อมาก็คือในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะครับค่าห้องที่ยังขาดอยู่ 5,000 ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับโรคร้ายแรงครับ หัวหน้าครอบครัวท่านนี้ก็บอกว่าถ้าเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงยกตัวอย่างเช่นโรคมะเร็งเนี่ย อาจจะต้องมีเงินรักษาถึง2 ล้านบาทเพราะเขาก็มีประสบการณ์จากเพื่อนเพื่อนของเขานะครับไม่สบายด้วยโรคมะเร็งตับนะครับรักษาไป ล้านกว่าบาทนะฮะ1 ล้านกว่าตอนนี้ยังไม่หายนะครับยังอยู่ในการติดตามอาการดูแลอยู่นะครับ นั้นกรมธรรม์ที่มีอยู่นะครับคุ้มครองโรคร้ายแรงเอาไว้มีอยู่ 500,000 ก็คือขาดอีก 1.5 ล้านต้องเตรียมเพิ่มอีก 1.5 ล้านนะครับต้องมาดูว่าประกันโรคร้ายแรงอะไร นะครับที่จะครอบคลุมได้ อีก 1,500,000 บาทดูรั่วทางการเงิน ดูที่3นะครับมาดูที่4ครับรูรั่วทางการเงินดูที่4ก็คือค่าใช้จ่ายเนื่องจากอุบัติเหตุครับ ถ้าเกิดเหตุที่เป็นอุบัติเหตุรุนแรงนะครับต้องมีเงินสำรองไว้ 200,000 บาทเพื่อเป็นการรักษาเร่งด่วนในส่วนนี้ลูกค้ามีประกันเอาไว้แล้ว 50,000 ครับวงเงินฉุกเฉิน 50,000 จากบัตรประกันอุบัติเหตุ PA ครับ ก็ขาดอีก 150,000 เพราะฉะนั้น ในส่วนนี้ก็จะต้องวางแผนว่าทำอย่างไรให้มีการวางแผนคุ้มครองสุขภาพโรคร้ายแรงและอุบัติเหตุให้ครอบคลุมทั้งหมดเพื่อปิดรอยรั่วทางการเงินทั้งหมดของครอบครัวครับ ต่อมาครับ เรื่องที่5ครับ ในส่วนนี้ครับค่าใช้จ่ายหลังเกษียณนะครับลูกค้าท่านนี้อายุ35ปี อายุที่จะเกษียณ60ปีเท่ากับว่ามีเวลาเตรียมตัวก่อนที่จะเกษียณอีก25ปีนับจากนี้ไปพอเกษียณแล้วอายุ60เนี่ย ถ้าตามแบบฟอร์มของ AIA จะตั้งธงเอาไว้ที่อายุ99ปีครับเพราะบริษัทมีความเชื่อว่าลูกค้าน่าจะอายุยืนมันตั้งเป้าไม่ได้นะครับว่าใครจะอายุยืนใครจะอายุสั้น ไม่สามารถตอบได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการวางแผนให้ยืนยาวเอาไว้ก่อนนะครับถ้าอายุสั้นก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดวางแผนสั้นๆเอาไว้แล้วเกิดอายุยืนยาวปัญหาเกิดแน่ครับเพราะเงินที่เตรียมไว้ไม่เพียงพอนะครับลองมาดูกันครับสมมุติว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านนี้อายุยืนยาวไปถึง99ปีจะต้องเตรียมอะไรบ้างแต่ถ้าเกิดท่านคิดว่าสัก80ปีก็ค่อยไปปรับเปลี่ยนตัวเลขเอานะครับ แสดงว่าถ้าอายุยืนยาวถึง99เนี่ยหลังจากอายุ60จะต้องมีชีวิตอยู่ใช้เงินหลังเกษียณไปอีก39ปี39ปีดูครับ แล้วใช้เงินส่วนตัวนะครับคือตอนนั้นหลังเกษียณเนี่ยคงไม่ได้ใช้อะไรมากแล้วลูกค้าคิดอย่างนั้นนะครับ ลูกๆก็ลูกตอนนี้มีลูกคนเดียวอาจจะมีเพิ่มอีก1คนหรือเปล่าไม่รู้แต่ถึงตอนนั้นเนี่ยก็หมดภาระเรื่องอื่นๆแล้วดูแลตัวเองสักเดือนละ 50,000 กับภรรยา2คนนะครับ เดือนละ 50,000 39 ปีคูณไปเลยครับ1เดือน 50,000 ปีนึงก็ 600,000 39 ปีเป็นเงิน 23,400,000 บาทนะครับเงินออมในบัญชีที่ตอนนี้มีอยู่คือ 500,000 ก็คือเงินก้อนเดียวกันนั่นแหละครับจากตอนแรกนะฮะ เงินคืนเมื่อครบสัญญากรมธรรม์ที่ทำไว้1ล้านบาทรวมแล้วเท่ากับเตรียมไว้แล้ว1.5 ล้านยังไม่ได้เริ่มเก็บเงินในส่วนอื่นเลยไม่มีการวางแผนการลงทุนหรือว่าการออมในรูปแบบอื่นอะไรเลยนะครับ ก็เท่ากับว่า จากเป้าหมายที่จะต้องมีเงินไว้ใช้หลังเกษียณ 23,400,000 นะครับก็ขาดอยู่ที่ 21,900,000 ดังนั้นครอบครัวนี้นะครับลูกค้าท่านนี้เนี่ยอายุ35ปีตอนนี้มีเวลาเต็มตัวอีก25ปี จะต้องมีเงินเพิ่มอีก 21,900,000 ก่อนเกษียณนะครับส่วนจะวางแผนกันยังไงอันต้องเป็นการลงรายละเอียดรายบุคคลค่อยว่ากันอีกที ขั้นตอนต่อมาครับ การวางแผนเพื่อการศึกษาของบุตรนะฮะลูกค้าท่านนี้มีลูกอยู่คนเดียวชื่อน้องท็อปมีความฝันคือน้องท็อปก็อยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ จำนวนปีที่เหลือ กว่าจะเข้าเรียนในระดับปริญญาตรีครับมีเวลาอีก10ปี นะครับตอนนี้8ขวบ8ขวบอีก10ปีก็อายุ18 18ก็เริ่มเข้ามหาวิทยาลัยปี1นะฮะ ตอนเรียนในระดับปริญญาตรีลูกค้าประเมินว่าน่าจะใช้เงินสักปีละค่าการศึกษานะครับค่าเล่าเรียนค่ากินอยู่ต่อปีสักปีละ 500,000 4 ปีนะครับกับลูก1คนเนี่ยต้องใช้เงิน2ล้านบาท ปริญญาโทน่าจะใช้สักปีละ 800,000 นะครับ2ปีก็ต้องเตรียมอีก1,600,000 บาทสำหรับปริญญาโทรวมแล้วตรีกับโทรวมกันนะครับก็คือต้องเตรียมเงินเอาไว้3,600,000 บาท 3,600,000 บาทเงินก้อนเดียวกันครับที่มีอยู่ในบัญชีคือ 500,000 นะครับเงินคืนจากกรมธรรม์เพื่อวางแผนเรื่องการศึกษาให้ลูกยังไม่ได้ทำไม่มีนะครับรวมจำนวนเงินที่เตรียมไว้แล้วก็คือ 500,000 นั่นแหละครับ 500,000 หักลบกับเป้าหมายทางการศึกษาของลูกที่ต้องใช้เงินในระดับปริญญาตรีและโทอีก3.6 ล้านเท่ากับขาดอยู่3.1 ล้าน ตรงนี้ผมได้ให้คำแนะนำลูกค้าไปว่า ควรจะวางแผนปกป้องอนาคตของลูกด้วยการปกป้องรายได้ปกป้องความสามารถของหัวหน้าครอบครัวเพื่อการศึกษาของลูกในอนาคต แล้วค่อยมาออกแบบกันว่าจะเป็นแผนไหน นี่คือตัวอย่างครับของการตรวจสุขภาพทางการเงินในการลงรายละเอียดแล้วก็มาสรุปบันทึก ข้อมูล เลือกนะครับการวางแผนหลักประกันรายได้ของครอบครัวเป็นเรื่องแรกนะครับก็สรุปกันไปทีละเรื่องครับเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำเห็นไหมครับ ทำทีละอย่างไม่สามารถบางทีอาจจะคืออยากจะทำให้ครอบคลุมทั้งหมดเลยบางที มันทำครั้งแรกทีเดียวเลยทำไม่ได้ต้องค่อยๆทยอยทำไปเรื่อยๆลูกค้าท่านนี้ก็เลือกที่จะปกป้องคุ้มครองรายได้ของครอบครัวไว้ด้วยการทำประกันทุนประกันที่8.7 ล้านแต่ปรากฏว่าพอมาคำนวณแล้วรายละเอียดแล้วเนี่ย ปรากฏว่างบประมาณที่เตรียมไว้อาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าสามารถจัดงบประมาณได้ที่ 60,000 ก็เลยทำทุนประกันเอาไว้ได้ที่เริ่มต้นที่อยู่ที่3 ล้านบาทแล้วค่อยๆทยอยทำเพิ่มไปและส่วนอื่นๆก็ค่อยวางแผนกันไปบริษัทก็ได้มีการทำโปรแกรมเอาไว้เนี่ยพอคีย์ข้อมูล FHC เสร็จแล้วนะครับการตรวจสุขภาพทางการเงินเสร็จปั๊บส่งข้อมูลไปก็จะมีตัวอย่างของแบบประกันที่สามารถเลือกได้ซึ่งในส่วนนี้ต้องใช้เวลาคุยกันเยอะเลยนะครับ แบบประกันต่างๆที่ลูกค้าสามารถทำได้เอาละครับก็ จบในเรื่องของการตรวจสุขภาพทางการเงิน